วันนี้จะมาทำน้ำแครอท ดื่มกันค่ะ น้ำแครอทน้ำส้ม น้ำส้มนี่เป็นน้ำส้มคั้นขวดนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นขวด ในนี้ก็มีแครอทที่เราล้างแล้ว แล้วเราก็เอาน้ำส้มใส่ลงไป แล้วเราก็ปั่น กินกากอะค่ะ อันนี้ไม่ได้กินแค่น้ำนะกินกาก กินได้กากผลไม้ด้วยไม่ได้ทานแค่น้ำอย่างเดียว อันนี้เรา ทำอย่างนี้ ตั้งใจก็คือจะกิน กากแครอทด้วย ก็เลยทำแบบนี้ไม่ได้เอาแต่น้ำแครอทอย่างเดียววันนี้ แล้วก็เป็นดาราเดิมอีกละค่ะ ดาราอันนี้ก็คือ แตงโม แช่แข็ง เขาเป็นน้ำแข็ง อันนี้ก็คือใช้แทนน้ำแข็งค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใช้แตงโมแทนน้ำแข็งนะคะ อันนี้ ดารา เป็น ดาราสู่เฮาส์ ซุปเปอร์สตาร์ ดาราเอก พระเอกนางเอก ละเอียดยิบเลยนะ อร่อยค่ะ ขอแตงโมอีกสักชิ้นหนึ่ง น้ำแข็ง เสร็จค่ะ เป็นน้ำปั่นแครอท เราได้กินกากแครอทด้วยนะ แล้วก็มีน้ำแข็งอยู่ในนี้ น้ำแข็งก็คือแตงโม ที่เราแตงโมไปแช่ไว้ ได้รสชาติค่ะ อันนี้วันนี้ก็คือใช้น้ำส้มคั้นนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำหวาน เพราะว่าเป็นน้ำคล้ายๆเราทานน้ำผักอะค่ะ แครอทเป็นเหมือนน้ำปั่นเลยนะคะ เราได้กินกากด้วย อันนี้คือนางเอกในงานค่ะ คือแตงโมแช่แข็ง แทนน้ำแข็งได้เลย แล้วก็พระเอกตัวประกอบ ก็ได้น้ำแครอทเป็นน้ำผักผลไม้ทานละ ไม่เลี่ยน แค่นี้นะคะ นึกอยากจะกินก็เลยกิน แล้วก็มาอัดวิดีโอให้ดูเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะ